โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตามที่เพื่อนๆขอกันมานะครับผม โอเค ก็จะมาทำ Pink Lady เนาะ โอเค สำหรับวัตถุดิบก็จะเป็นน้ำพื้นฐานครับ 3 อัน แล้วก็จะเป็นน้ำทับทิม 1 อัน แล้วก็จะเป็นนมวัวอีก 1 อันนะครับผม เช็คให้ถูกต้องนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับผม โอเค ไปทำกันเลย แล้วก็ผสมนะครับผม ที่จริงมันง่ายแหละ ผมว่าจะทำหลังจากทำอาหารเสร็จนะครับผม เมนู โอเค ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วครับผม โอเค ใส่น้ำแข็งไป1ก้อนนะครับผม ใส่ไปเลย ต่อไปครับผมก็จะปรับรสนะครับผม ปรับรสต่อไป ใส่น้ำแข็งไป2ก้อน เสร็จเรียบร้อย รอเล่นเกมเลย โอเค ก็เล่นเจอแต่เกมนี้เยอะบ่อยเหมือนกันนะครับผม โอเค คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยเนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันก็กดย้อนไปดูก็ได้นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเมินครับผม โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Pink Lady สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ